ว้ายว่ามันไม่ธรรมดาเลยเด้อว่ะ กินข้าวเด้อเสร็จละ
มันมันขึ้นได้ไม่สุดนั่นน่ะ
มันเชิญขึ้นเลยเด็กขึ้นสมชายนี่นะงูสมชายงูว่ะ
นะครับเดี๋ยว เรามาฟังประวัติของงูจงอาง
ไม่ใช่ธรรมดา
แห่งดงมะไฟ ล่าสุดตัวนี้ อยู่ในบ้านลุงเหี่ยวเลยใช่ไหม
อยู่ในครัวเลย
อยู่ในครัวเลยนะครับ
จะเข้าครัวเลยแหละ
ตัวยาวสุดรถหกล้อ
ประมาณตั้งสองสามทุ่มเลยกำลังที่ไปกรุงเทพกันเนาะ
ประมาณ แปดศอก
แล้วแต่ฟอฟอฟอเอาตะเหนียวแม่มึงเสียไฟดูมันเสียงอะไรมันแมวหรือมันงูว่ะ
โอ้โห อืม
พอเสียเอาไอ้ดำกองเอเล่อยู่ก็ครัวกันน่ะ
น่ะ
แหม
นานยัง
โอ้ย
นานแล้ว
หลายปีแล้วเนาะหลายปีเราตอนฝนตก
แต่ว่าตรงที่เราไปเอาต้อนี่ที่ว่าก่อไฟเผาเนี่ยคือรังงูเลยใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่า กลัวมันจะเลื่อยลงไปได้เนาะหัวมันลงไปแล้วหางมันยังไม่สุดเลยลงไปอยู่ใต้ถุนนั่นน่ะ
ไอ้ตรงนี้มัน สองสามตัวแล้วมันเข้ามาเข้ามาในบ้าน
โอ้โห
แหมยังแบบโอ้ยขนลุกเลย
เข้ามามีแต่ขามีแต่ขาเข่าขาเข่าขามันก็เข่าอ่ะ
อืม
ลูกชายมันกลับมามันได้ยินหมาเห่าลูกชายบ้านนั่นแหละ
อืม
บอกก็แม่มันก็อยู่ในบ้าน มันก็เลยส่งส่งเอามาเอามา มันกำลังชูคอขึ้นหน้าต่างขนาดเนี้ยหน้าต่างบ้านชั้นเดียวใช่ไหม
เออ เห็นเลยนะ
เออมันชูคอขึ้นหน้าต่างมันกำลังจะเข้าไปในบ้าน
โอ้โห
เลยเรียกคนไปช่วยตี
มันจะเล่นเอาเราเนี่ยเนาะ ดงงูเห่าเอ้ยดงงูจงอางไอ้เนาะ
มันจะแค้นหรือเปล่ามันไปฆ่าพี่น้องมัน
นั่นแหละหาคู่มันนะมันล่ำแท้แหละ
สองตัวสามตัวตัวที่สาม
ถ้าลุงเหี่ยวแล้วไอ้ที่โครงกระดูกหมาที่เราเห็นเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นงูเหลือมกินใช่ไหม
ผมก็ว่างูเหลือมมา
ฮะ
งูเหลือม
ถ้าเป็นงูเหลือมเมื่อวานผม เมื่อวานผมไปตรงบ่อกับพี่พจน์น่ะผมได้กลิ่นสาบงูนะ
อืม
กลิ่นงูเหลือม
กลิ่นสาบงูแน่นอนเลยเข้าไปเมื่อคืนเนี่ย
กลิ่นมันแรง สาบงูเหลือมอ่ะมันแรงมากเลย
ตอนเย็นน่ะแล้วมันแล้วมันค่อนข้างจะ โพเพแล้วก็เลยออกมากัน วันนี้เราลองไปดูไหม
อยากอยากไปดูนะ
เนาะ อยากจะเห็นว่าเป็นมัน
บ่อน้ำอะไรเนี่ยอยากไปดูมันมันมีโขดหินมีหลุมมีรูอะไรหรือเปล่า
อืม มีงูมีมีรอยงูงูรอยงูทางงูนะรู้เลยแหละเพราะตามกลิ่นมันได้เนาะกลิ่นมันจะสาบเหม็นสาบงูพวกนี้
อืม
เป็นโครงกระดูกหมาที่เราเห็นนะ สันนิษฐานว่าเป็นรอย งูเหลือม มาขย้อนไว้เนาะ จะเป็นไปได้สูงไหม
ใช่ใช่ เพราะว่ากระดูกส่วนอื่นหางเหิงอะไรมันอยู่ธรรมาตายมันจะอยู่ครบเลย
อืม
ส่วนอื่นมันเหมือนกับมันรอยมันย่อยสลายไปเลยใช่ไหมล่ะ
อันนี้ อืม
ก็ว่าไอ้
แต่หัวมันก็ใหญ่เท่าหมาหมาใหญ่อย่างนี้เลยนะห
เนี่ยหัมาอย่างนี้เนี่ยเท่าเท่าไอ้นี่เนี่ย
วมันใหญ่เริ่มเลยนะ ไปดูในรูปได้เลยเนาะ
เออ มันก็สงสัยว่าใคร เอาหมาไปฆ่าทำไมจะเอาไปยัดไว้ในห้องน้ำบ้านล่างนะสองตัวสามตัว
ผมก็ตกใจเปิดเข้าไปเอ้าเฮ้ย
เพื่ออะไร
โครงกระดูกอะไรวะสามโครงสี่โครงอยู่ดีวะ
อืม
หรือใครจะฆ่าหมาทีเดียวสองตัวแล้วแล้วจะ อุ้มไปโยนไว้นะ ถ้าถ้าคน
อุ้ยไม่ได้บ้านบ่
ไม่พี่อ๋อถ้าคนลากไปปกติลากไปทิ้งใช่ไหม
ก็จะมีโครงทุกอย่างครบ
ก็อืมเขาก็จะเอาเชือกเอาเครือหรือเอาอะไรลากคอมันไปอ่ะ
ใช่เห็นร่องรอย
แล้วเขาก็คงไม่แก้เครือมันหรอก
อืม
ก็คงทิ้งไว้นั่นแหละแต่นี่มันไม่มีอะไรมีแต่โครงเอ้ยมีแต่กระดูกส่วน
มีแต่กระดูกหมา
หัว
ส่วนหัวส่วนกระดูกใหญ่ๆอ่ะมันเหลืออยู่
อืมที่ไอ้สันหลังอ่ะ
อืมส่วนส่วนส่วนกระดูกเล็กๆพวกซี่โครงพวกหางพวกคอตีนอะไรนี่ไม่มีอะ
สะโพกอ่ะมีอยู่อยู่ เพราะซี่โครงอ่ะแตกหมดแล้ว ไม่มี
มันเป็น
ถ้างูถ้างูกินอย่างนั้นมันก็จะย่อยไปได้ไง
งู
ที่สำคัญคือเหม็นสาบ
อ่า
สาบงูนี่แหละ
กลิ่นนี่กลิ่นงูเหลือมนี่มันชัดนะมันมันจะมันจะสับสาบมันจะ
ชัดเลยแหละ อืม
อืม
ข
งูเหลือมิกินหรือเปล่าหรือว่าไปคายอยู่ข้างล่าง
วๆอย่างนี้ ก็ไม่รู้เราก็สันนิษฐานสองข้อว่าที่ว่า
ไอ้ไอ้สันนิษฐานดูนะ
หลายวันแล้วทำไมแกไม่มีกลิ่นเลยอยู่ในพื้นที่
อืม
หนึ่งแกไม่ตายอยู่บ้าน
นี่แหละผมผมก็แปลกตรงนี้ไง
เหมือนคดีเหมือนคดีไอ้ต่อที่ว่าแม่มันเป็นประโยชน์น้ำน่ะ ตัวแถวนั้นน่ะตัวตัวเหี้ยมันเยอะแต่ตัวเหี้ยมันไม่ได้กลืนอย่างนั้นมันจะสะบัดก่อน
อืม มันมันไอ้นั่นมันมันจะฉีกกัดฉีก
สะบัด สะบัดฉีกขาดเนาะ
ใช่ไหม
อืม
คือมันจะมันจะกลืนเข้าไปอย่างนั้นสิ้นชิ้นสิ้นชิ้นเศษเนื้ออะไรก็ต้องเหลือไง
เออ อืม
อืมอืม
ทีนี้มัน
กระดูกกระเดือกกระเหลือมันไม่กิน
มันก็มันสะบัดหน่อยเนาะแต่งูเหลือมนี่มันรัดแล้วมันก็กลืนไง
แต่งูเหลือม ใช่งูเหลือมมันกินแล้วมันมันจะสำรอกกระดูกออกมาภายหลัง
ใช่
หลังจากนั้นนี่เป็นเดือนเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นหมาก็ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
น่าจะเป็นเดือน
ใช่พอมันกินอิ่มท้องแล้วมันก็คงจำศีลเป็นเดือนนั่นแหละกว่ามันจะ
เป็นเดือน
เนาะผมผมก็ว่าแบบนั้นแหละ
ออกมาคายกระดูก
ที่นี่เราก็ต้องเจอเพราะว่า
มันก็น่าจะเจอร่องรอยนะ
เนอะ
ต้องเจอถ้างูสมมติงูงูกินเนาะ มันก็ต้องเจอร่องรอยงู
อืม อืม มันก็พยายาม ต้องใช้เวลาพอสมควรแต่มันจะ
ใช่
กินคนขนาดนั้น
ก็
แต่อยู่ในป่าหญ้าป่าอะไรมันก็ลากไปเลย
แหลกไปเลยอืมเหมือนดูรอยวัวนอนเรืออะไรไปเลยแหละ
ถึงจะกี่ถึงถึงจะผ่านมาสิบยี่สิบวันนี่ก็ยังยังทิ้งร่องรอยไว้อยู่
มุ่นเลยแหละ ร่องรอยยังอยู่
อืม
ถ้าว่าเข้าไปตรงนั้นมันพอไม่มีใครเข้าอยู่เลยใช่ไหมป่ามันรก
เนอะลองดูวันนี้
ป่ารก
วันนี้ก็น่าจะลองดู
อืมผมว่า ก็ลงดันไปจากฝากฟาร์มเห็ด
ถนนอืม
ครับ
เราเราค่อยไปเออบ้านล่างบ้านอะไรที่เราสงสัย
อืม
แนวทางค้นหาวันนี้ก็ได้เบาะแสจากร่องรอยของกระดูกสุนัขนะครับที่ไปกองรวมกันไม่ต่ำกว่าสองตัวนะเพราะ
เนาะ
สองตัวสอง
เนาะ
สองตัวแน่นอนมันมีสองหัวไม่ใช่ไม่ใช่หมาหัวเฟดแน่นอน
เพราะหัว สองหัวแน่นอน กลัวว่ามันจะมันจะมากกว่าสองตัวนะเนาะแต่ว่าแต่ว่าเห็นแค่สองอ่ะ
อืม แต่เห็นสองหัวน่ะมันวางหัวมันวาง
อืม ใกล้ๆกัน
ทิศทางเดียวกัน
แต่ว่าบริเวณนั้นเนี่ยยังไม่มีการค้นหาเลย
นี่แล้วพี่ก็เคยเข้าไปแล้วเข้าไปถึงหลังบ่อนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ละเอียดพอป่ามันรก
เฉพาะในบ้านคน ใช่มันมันเข้าไปแล้วแต่มันไม่ละเอียดเขาเขาก็บอกมันมีน้ำมีอะไรเขาก็ไ
หนาทึบ
ครับ
ปมองแค่ในบ่อในน้ำนะ
ไปได้แค่ร่อง
อ่าอ่าอ่า
ไปไปมองแค่ในน้ำบอกโอเคไม่มีคนลอยคนอะไรก็ ก็ออกมาเลย
ออก อืม ผมน่ะเดินตามร่องร่องร่องที่เขาไถเลย แต่ว่าบนคูอีกฝั่งของของหญ้าน่ะ มันหนา
อืม
มันผ่าไปไม่ได้ผมก็เดินแค่เลาะ เลาะริมที่เขาไถได้อะหญ้าบางๆ ก็ไปหลายวันแล้วตั้งแต่
ไม่ผมว่าถ้ามันกินแล้วมันออกมา เข้าไปในห้องน้ำบ้านล่าง
นั่นแหละมันมาจากทางไหนกันนั่นแหละ
เออ
อืม
แล้วทำไม
มันมันเลื่อยมาจากทางไหน
ทำไมมันถึงเข้าไปในนั้น
แต่ไอทางที่ผมเห็นเนี่ย ที่ไปกับพี่พจน์เมื่อวานเนี่ยทางเหมือนทางงูแต่มันใหญ่แค่นั้นเอง
อืม
เหมือนทางหมูป่าวิ่งนี่แหละ
อ๋อที่โพสต์บอกว่ามัน
เออแต่ผมมันมันค่ำแล้วว่าจะดูรอยตีนรอยตืนอะไร มันก็ไปแบบ เหมือนงูไหมอะ
ที่มัน
อืมอืม
แล้วมันใหญ่แต่รอยมันใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่ารอยหมูเลยแหละ
อืม
ที่มันบอกว่าถ้าคนเดินผิดสังเกตนะ
นะนั่นแหละแต่ว่าจะว่าเป็นคนเนี่ยไม่ใช่หรอกถ้าเป็นคนต้องมีคนการถอนหญ้าข้างๆใช้มือกระตอดใช่ไหมล่ะ กระตอดกระตอดไปเงี้ยต้องมือต้องดึงกิ่งมงกิ่งไม้ออกต้องมีรอยกำรอยหักอะไรมั่งแหละแต่นี่เป็นแบบรอยธรรมดาไปเลยเหมือนรอยงูเลื้อยเข้าไปอ่ะ
อืม
เหมือนรอยทางหมูอ่ะ
ถ้างูเหลือมเลื่อยมันจะเลื่อยแนวตรง
อืม
ตรงดิ้วไปเลยแหละมัน
คดนิดหน่อยเนาะ
มันก็จะคดเวลามันเลี้ยวแค่นั้นแต่แต่มันจะไม่อย่างเงี้ย
เออ อย่างงี้ไม่เป็นอย่างงี้เป็นไป
มันไม่เหมือนงูมีพิษ <coughs> ไม่พบ
มันก็ค่อยๆวูบ วูบอย่างเงี้ย
เออเออมันจะไป
เออแล้วก็อืม แต่รอยนั่นน่าสงสัยจะมันค่ำด้วยแหละ
อืมทำด้วย
อืมค่ำ จะโทษแต่พจน์ก็ไม่ได้ดอกพี่ก็กลัว
<laughs>
<laughs> ค่ำเลยเนาะมันกลิ่นสาบกุ๊บเลยเนาะ
ผมก็ถามอยู่มัน
เกิดมันรัดเราขึ้นมาแล้วเอ้ยจะไปไปไหนไปคนเดียวไม่ไหวเด้อ
อืม
ลงเลย
ถ้าอย่างงี้อันตรายเด้อ
ลง
ทั้งงูจงอางทั้งงูเห่าทั้ง สัตว์ไล่ชนิดต่างๆในหุบเขาเนี่ย น่ากลัว
มันมีสติแต่ไอ้พวกที่ว่ามันไม่กลัวงูที่มันถ่ายลงคลิปนะเห็นไหมในคลิปใน YouTube ที่ว่าวิธีการปลดเอางูออกทางงูรัดนะ
อืม มันมีสติเนาะ
อืม
ถ้าเป็นเราไว้
ไอ้อย่างยาวเราจะไปปลดแล้ว
เออกระดูกแตกก่อน
มันก็จะลัดลัดลัดเน่นเข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เนาะ
กระดูกแตกก่อนแหละ
จนหายใจไม่ได้อะ
อืม
ยิ่งเน่นยิ่งดิ้นยิ่งเน่น
พกมีดน้อยไปสักอันเนาะไปปาด
อืม
อ่ะ
พี่น้องก็
ยิ่งอยู่ยิ่งอันตรายขึ้นทุกวันนะครับ
แปลกเนาะ ยี่สิบวันนี้ยังไม่มีกลิ่นอะไรนะ
ถ้าอยู่ใน
ยิ่งลึก
ถ้าแก
เขา
เข้าไปยิ่งเจาะลึกเข้าไปก็ยิ่งจะเจอความอ่า ดุร้ายของสัตว์ป่า
ถ้าแกเสียมันต้องมีกลิ่น มันแปลกตรงนี้แหละ
นะวันนี้ก็เป็นแนวทางอีกครั้งหนึ่งที่เราจะค้นหาดู
หรือว่าเราไปไม่ถูกทิศถูกทาง มันก็ไปทุกทิศทุกทางแล้วเนาะ
สัตว์เวลาเข้าป่าสัตว์ที่ว่า อันตรายแถวนี้มันก็เยอะตัวต่อตัวต่อก็ไม่ธรรมดาถ้าคนเข้าไป
เยอะเนาะ
ใช่
แล้วหนีไม่ได้
เนาะ ต่อเตอว้าย
เพราะว่าในนี้มันก็เคยมี
อย่างน้อยก็อย่าอย่าแตกฝูงจะไปคนเดียวดีกว่านี่คนไม่ใช่พื้นที่
มันก็เคยมีชาวบ้านไปเอาต่อแล้วก็เสียชีวิตมาแล้วเพราะโดนต่อต่อย
ครับทั้งผึ้งหลวงเนาะ
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่าง
ผึ้งหลวงนั่นไม่เท่าไรคนเดินไปมันถ้ามันอยู่สูงอะเนาะมันก็ไม่
อืม
ใช่
แต่พวกงูเนี่ยพวกงู งูเหลือมตัวใหญ่ๆมีเยอะ
อืม
งูจงอาง
ครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้ว แถวนี้งูน่าจะเยอะ ป่าด้านล่าง
เยอะจริงๆ
ป่าใต้วัด
อืม
ประดู่ที่เราไปเดิน ป่าจงอาง
น่าเนาะมีทั้งปลวกมีทั้งอะไรเนาะ
อืม
ก่อนหลวงปู่ฤาษีท่านมาจะมาจะมาสร้างใหม่ๆมันไม่มีมันก็
กลัวมันจะ
ทำเป็นเพิงเพิงเป็นเอห้องน้ำเป็นเพิงอยู่อยู่กับพื้นดินแบบนี้เนี่ย
ครับ
อืม
กับปูเสือนั่งฉันนั่งอะไร ฉันเสร็จท่านก็บอกมันมาถึงก็มาชูหัวใส่
อืม
อืม
ท่านบอกโอ้ฉันก็กลัวคือกันละโยม <laughs> ทำอะไรไม่ถูกพอดีเสือเสือที่ ปูนั่งอ่ะ
อืม
มันม้วนอยู่ ท่านก็เลยจับเสือเลยยกขึ้นแบบนี้โอ้ยไปทางใครทางมันมันจะเห็นว่าไอ้เสือเคลื่อนไหวแล้วก็สูงตัวใหญ่
อืม
อืม
กว่ามันไงมันก็เลยวางหัวลงแล้วก็ไป
เออสูตรเคล็ดลับ
อืม
อ่ะนะครับก็ขอบคุณมากครับ สำหรับเอ่อ
จงอาง เห็นจงอางหมอบ
ข้อมูลของวันนี้นะครับวันนี้เราก็จะได้ข้อมูลเรื่องกับ
ดง
สัตว์สัตว์
เข้าบุกดงงูบ่
ที่ อาจจะอืม
บุกดงงู
วันนี้จะบุกดงงูวันนี้เราบุกดงกระทิงไปแล้ว
อืม อ่า
ผ่าดงงูเหลือม อ่ะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อ่า ก็